อ่าวันนี้นะคะหนุ่มสาว
ครับ
IDOL FACTORY มารวมตัวกันทำอะไรเอ่ย
เรียกว่าเรามี Special Project นะครับผมในช่วงเทศกาลเรียกว่าวันแม่แบบนี้เนาะ
อืมครับ
นะครับผม
แก spoil เปล่า
อะไรนะ ไม่เราเรายังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรไง แต่มันเป็น Special Project อ่า
สำหรับวันแม่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับสัปดาห์วันแม่ครับ
อ่ามันจะเป็นอะไรยังไงพิเศษแค่ไหนคะพี่เซ้นต์
พิเศษแค่ไหนดี
ซีดปากกันสุดฤทธิ์เลยกลัว spoil
คือมันเป็นเรื่องเรื่องยากที่พวกเราจะรวมตัวเนาะ
อืม ถูกต้องครับ
ใช่ใช่
จริงๆ โอ้ ตั้งแต่แบบเราทำโปรเจกต์กันมาหลายโปรเจกต์รวมกันขนาดเนี้ย
อืม
โอ้ นี่น่าจะเป็นโปรเจ
ยัง
ครั้งแรก
กต์แรกเลยมั้ง
ใช่ใช่ใช่
โปรเจกต์แรกเลยครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่
แสดงว่าจะเป็นแบบความพิเศษมากๆเป็นสไตล์ไหนคะพี่เซ้นต์
พิเศษมากๆครับ เรียกว่านุ่มนวล
นุ่มนวลอบอุ่น
<laughs> นุ่มนวลอบอุ่น
โฮมี่โฮมี
อบอุ่น
ใช่
่
ก็คืออันนี้ก็คือเราจะโปรเจกต์นี้คือจะปล่อยวันแม่เลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้น ใช่ครับ จะปล่อยกันวันที่ สิบสอง สิงหาครับ
แล้วจะมี spoil ระหว่างทางไปจนถึงวันแม่ไหมคะหรือว่าจะแบบโป้งไปแบบรอติดตาม
อาจจะมีนิดหน่อย อาจจะมีแบบว่าเป็นรูปภาพต่างๆ ถ้าทุกคนอยากเห็น spoil เยอะๆ นะครับผม ดี เอ็ม ไปหาคุณคเชนสดโพ
หรือ IDOL FACTORY ครับ
อะไรล่ะ หรือว่าไปที่เพจ IDOL FACTORY
IDOL FACTORY เลยครับ
อ่า
นะครับผม
ก็ต้องลุ้นกันไปแต่พอถึงวันนั้นแล้วเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะมีบอกว่าช่องทางที่ที่จะได้เห็นโปรเจกต์เนี้ยคือช่องทางไหนใช่ไหมคะหรือ
แปลก
ใช่ครับ
หรือว่าบอกได้เลย
ใช่ครับ เดี๋ยวทางเอ่อทางเพจของทาง IDOL FACTORY นะครับผมจะบอกให้ทุกคนติดตามว่าเราจะประกาศลงช่องทางไหน มีกิจกรรมอะไรให้ทุกคนได้ได้ร่วมสนุกกันบ้างอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น
อันนี้คือแฟนๆจะมีส่วนร่วมอะไรด้วยไหมคะ
มีเล็กๆครับ มีเล็กๆครับ ใช่ อาจจะมีเล็กๆ คือแต่ว่าคร่าวๆเลยก็คือว่า รับรองว่าสิ่งนี้ทุกคนได้ร่วมกันทุกคนแน่นอน
อืม
อืมนะครับผม
พูดถึงการทำงานรวมตัวครั้งแรกเป็นยังไงบ้างดีกว่าการทำงานเพราะว่าบอกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่เราได้มารวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างลูก
เป็นยังไงบ้าง
น่ารักค่ะได้เจอพี่ๆน้องๆทุกคน
อ่าน่ารักค่ะ
อืม
ใช่โอ้ยเป็นพี่แล้วเป็นพี่แล้ว
อืม
เป็นพี่แล้ว
เป็นพี่แล้ว
ใช่เป็นน้องเป็นเป็นน้องแล้วได้ไหมอ่ะเบกกี้เป็นน้องแล้วได้ปะไม่
พี่ดีใจกับดูด้วยนะ เออ
พี่บิล
ได้
จำ
ลี่
อ๋อ
จำได้ตอนน้องเข้ามาน้องเป็นเล็กสุด เมื่อไหร่หนูจะได้เป็นพี่สักที
นี่ไง
วันนี้หนูได้เป็นพี่แล้วลูก
หนูมีน้องแล้ว
ได้เป็นแล้ว
ได้เป็นพี่แล้วลูก
เหมือนเหมือนที่รอเวลานี้มานานอย่างนี้
ใช่
แล้วทางนี้ล่ะคะได้แบบว่ามาเจอแบบเยอะๆเป็นยังไงบ้างบิลลี่เบ
อืม
อบอบอุ่นครับวันนี้อบอุ่นวันนี้ก็ได้เจอน้องๆน้องๆพี่ๆไม่มี
ครับ น้อง
เอ๊ะ
เพราะพี่สุด
ๆ น้องๆใช้คำว่าพี่ๆแบบน้อง
<laughs> น้องๆทุกคน อบอุ่นอบอุ่นครับผมก็
น้องๆพี่เซนอย่าย้
เรานี่เป็นเป็นเป็นแบบโปรเจกต์แรกเลยที่ได้มารวมตัวกันของ IDOL FACTORY รู้สึกอบอุ่นและเดี๋ยวอยากให้มีอีกเรื่อย
ๆครับ
ำครับผม
ใช่ครับ
แล้วบอสต้องมาดูแลอะไรยังไงบ้างคะวันนี้แบบจับปูใส่กระด้งไหมมากันเยอะ
ๆอืม
จริงๆ ทุกคนเรียบร้อยครับ จริงๆ IDOL FACTORY เนี่ยเราคัดสรรด้วยความเรียบร้อยมา ดูจากผมเองก็เรียบร้อยครับ
อืม
อะไรครับ
ใช่ใช่
ทุกคนสนุกสนานครับ จริงๆ ก็คุยกันหาทุกสุขครับ พี่น้องกัน
ครับ
IDOL FACTORY ก็พอมาอยู่ด้วยกันเนาะเราก็เลยได้คุยกันอะไรกันมากขึ้น แต่ว่าคือจากเห็นวันนี้ปกติแบบว่าเราจะสนกันมากไง ปกติลางสังหรณ์ก็จะสนสนใช่ไหมฝั่งผู้หญิงฝั่งแบบแก๊ปเขาก็จะมีมุมของแก๊ปอะไรเงี้ย
อืม
แต่วันเนี้ยงงมากวันนี้มีคิมหันด้วยทุกคนก็จะแบบว่าเฮ้ยทำไมทุกคนเรียบร้อยตอนผมเดินเข้าไปทำทุกคนเรียบร้อยผิดปกติมาก
Energy หมดหรือเปล่าคือแบบว่าไปใช้กับการถ่ายซีรีส์ละครอะไรพวกนี้หรือเปล่า
เออที่หมดเลย ตั้งใจ
เออไม่คือทุกคนตั้งใจครับคือทุกคนต้องท่องสคริปต์
อ่า เออ
สคริปต์ที่ใช้นะครับในการที่เรามาอัดกันในวันนี้
เออ เออ
ทำสมาธิทำ
อ่า
สมาธิ
สมาธิทำสมาธิ
ทำสมาธิเราเลยทุกคนแบบทำสมาธิกันสูงมากประมาณนั้น
เออ ใช่ใช่ใช่
นะครับไม่ได้ spoil อะไรเลยโอ้ยเหงื่อแตกหมดแล้ว
ดีใจดีใจดีใจ
สรุปบอสเราคือตัวอันตรายที่สุด
นะฮะ
อ่า
นะคะ
ใช่ครับ
บอส
ลางสังหรณ์มาแล้วนะเนี่ยเออ
เราสังหรณ์
คุณมีลางสังหรณ์กันไหมครับ
อ๋อมี
แน่นอนครับ
แล้ว
แน่นอนครับ
โอเค
แล้วนอกจากโปรเจกต์พิเศษอันนี้ที่เรามารวมตัวกันแล้วเดี๋ยวเราจะมีอะไรแบบว่าให้แฟนๆอีกไหมคะรอติดตาม
จริงๆมีติดตามอีกเยอะเลยครับอย่างโปรเจกต์อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวลางสังหรณ์ได้ดูกันก่อนเลยนะประมาณเอ่อปลายปีนี้นะครับกับลางสังหรณ์เองของฟรีนเบคก็มีอุบว่าเป็นยังบอกไม่ได้เป็นซีรีส์อะไรแต่ว่ารับรองว่าแปลกใหม่แล้วทุกคนรู้สึกว่าว้าวว้าวกับทั้งสองคน
มันว้าวเบาไปไหมคะ
ว้าว
ว้าว
นะครับ
ว้าว
แล้วแล้วมีคิมหันเองครับที่ทุกคนอาจจะติดตามกันแล้วหรือว่าแบบโปรเจกต์ที่
อืม
co กับแบบบริษัท partner กันต่างๆเองก็เดี๋ยวรอติดตามกันจากทาง
อืม
IDOL FACTORY ครับแล้วก็ผลงานต่างๆจากนักแสดงที่อาจจะไปแจมกับ partner อีกเหมือนกัน
อืม
ประมาณนั้นครับ
ในปีนี้ก่อนดีกว่าในปีนี้เนี่ยคือเข้าใจว่าบางทีบางบางอันแบบวางแผนยาวเนอะปีนี้จะมีอะไรแบบคลอดออกมาแล้วบ้างคะเซ้นต์นอกจาก
ครับ ปีนี้มีเอ่อลางสังหรณ์คลอดแน่นอนครับใช่มีลางสังหรณ์ได้ดูกันปลายปีแน่นอนตอนนี้ถ่ายกันไปครึ่งเรื่องแล้วแหละเนาะนะครับผมรับรองว่าเดี๋ยวมันกันแน่นอนตอนนี้คือแบบเหน็ดเหนื่อยกันมากน้อง
เหนื่อยครับ
สนุกครับเดือดเรียกว่าแอร์คืออะไรไม่รู้จัก
ๆใช่ครับ
ใช่
อ่
โอ้โห
แล้วเปียกด้วยนี่
า
ลุยทะเลดำทะเล
อ่า
วิ่งกลางฝนสู้กันกลางฝนโอ้โห
เพิ่งไปมุดน้ำมุดทะเลกันมา
ใช่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ใช่ เออประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้แล้วครับได้คร่าว
อืม
น่าจะน่าจะคลอดสักประมาณเดือนไหนอะคะ
ๆปลายปีครับปลายปีแน่นอน
ปลายปีธันวา
ปลายปีครับ
ธันวาสามสิบเอ็ด
ช่วงช่วงนั้นแหละต้องอ่อนแล้วแหละ ต้องอ่อนแล้วแหละ
ช่วงนั้นแหละครับ
ปลายแบบปลาย
นะครับผม
ช่วงนั้นแหละครับ
ใช่แต่แต่ว่าเอาเป็นว่าต้องฉายปลายปีแน่นอนเพราะว่าเรานะครับออกกับทางช่องสามเหมือนเดิมนะครับผมเรามีการล็อกเวลากันเรียบร้อยแล้วนะครับผม
มีอะไรอีกไหมคะปีนี้มีอะไรคลอดอีกไหมคะ
ปีนี้น่าจะน่าจะมีลางสังหรณ์คลอดมาเรื่องเดียวก่อนครับแต่ปีหน้าอาจจะได้ดูกันหลายเรื่องหน่อย ประมาณนั้นครับ
อย่างอย่างฝั่งอย่างฝั่งสาวๆเนอะฟรีนเบคนี่คืองานเขาแน่นๆมาคือช่วงนี้ยังได้งานแน่นต่อหรือว่ามีให้น้องพักอยู่คะ
ครับ ใช่ เออช่วงนี้จะเป็นมีสลับกันครับส่วนใหญ่ผมจะหลังๆมีการคุยกันว่าเอ้ยลองลองกับแบบว่าเอองานนี้ไหวไหมน้องบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวลองปรับนี้หน่อยอ่ะลองลองช่วงนี้
อืม
ไหวไหมน้องบอกอ่ะอันนี้อยากมีงานมากขึ้นเราก็เลยแบบอยู่ตรงกลางที่พักบ้างมีงานหนักบ้างอะไรเงี้ยครับผมครับ
ใช่ใช่คุยกันเยอะขึ้น
ใช่อ๋อแต่งานที่จะได้เห็นเรื่อยๆก็อาจจะเห็นแบบเป็นซิงเกิลเดี่ยวของแต่ละคน
อ่า
ที่เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆให้ให้เห็นกันอย่างที่เห็นของพี่น้ำก่อนแล้วที่เป็นซิงเกิลลูกทุ่ง
อืม อืม
อะไรเงี้ยครับเห็นซิงเกิลลูกทุ่งก่อนแต่ก็จะมีซิงเกิลที่ประกอบซีรีส์เองต่างๆออกมาให้เห็นเรื่อยๆประมาณนั้นครับ
อืม อืม ใช่ ใช่ครับ
ผมไม่ได้พูดอะไรเลยคุณ
ใช่ครับ
คุณอย่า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 เลิ่กลั่กอย่าเลิ่กลั่ก
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวเขารู้หมดเดี๋ยวเขารู้หมด
ใช่ ใช่ครับบอส
เขารู้หมดแล้ว
ช่วยกันสะกิดช่วยกันสะกิด
ไม่เอา พี่น้ำมี เอ็มวีแล้วเพลงจริงๆ
ช่วยกันสะกิดใช่อย่างเดียว บอสพูดอะไรผมบอกใช่อย่างเดียวใช่
พี่น้ำมีจริง
ใช่
บอกตรงนี้เลยค่ะว่าเดี๋ยวมีแฟนมีตอีกใช่ไหมคะ
ใช่ไง
ๆใช่ครับจะมีแฟนมิต
อ่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างคะเนี่ยที่ไหนบ้าง
เนี่ยเดี๋ยวจะมีมีของคุณฟรีนก่อน
ใช
ใช่จะ
ใช่
่เป็น
เป็นแฟนมีตวันเกิดเนาะ
วันเกิดค่ะสโลชา
อืม
Solo Stage
อ่าเมื่อไหร่นะคะที่เตรียม
อืม
เอ่อสิบสามสิงหาค่ะ
ไว้ โอ
ใช
ใช่
ครับผม
่
เป็นยังไงบ้างคะวันนั้นจะเตรียมอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ว้าวก็แทบจะเป็น co-produce อีกคนนึง <laughs> เพราะว่าคือทางค่ายก็ให้โอกาสฟรีนแบบว่าเลือกเพลงเอ่อเยอะๆเหมือนกันแล้วก็เลือกโชว์เลือกเลือกไลฟ์สไตล์ที่เราเป็นถ่ายทอดออกมาเป็นโชว์เลยค่ะใช่ก็แฟนๆน่าจะชอบแล้วก็เอ่อน่าจะ
อืม ครับ
enjoy ไปกับโชว์
อืม จริงๆ spoil ว่าถ้ารู้สึกว่าแฟนบูมที่ทำเป็นแบบ fan meet คู่ว่าว่า เรียกว่าใหญ่แล้ว อันนี้ใหญ่กว่าอีกครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องพัฒนาขึ้นกันเรื่อยๆ
อืม
ใช่ก็รอติดตามกันอืม
ใช่ค่ะแต่ก็แต่ก็แฟนบูมก็มีเรื่อยๆค่ะ
ใช่เดี๋ยวจะมีแฟนบูมเรื่อยๆครับ
อ่ะโอเคงั้นให้ฝากเลยค่ะฝากเอ่อ IDOL FACTORY เนาะมีงานอะไรกันอีกบ้างค่ะ
ครับ ก็ฝาก IDOL FACTORY ด้วยครับ ผมฝากเออซีรีส์ทุกเรื่องที่ที่ผลิตมาอย่างลางสังหรณ์เองที่จะ on air ปลายปีนี้นะครับผมซีรีส์แบบว่าคิมหันเองหรือซีรีส์ที่เป็นยังอุ๊บเป็นความลับอยู่ของน้องๆทั้งสองคน
อืม
<laughs> ฝากติดตาม Special Project เองของแบบว่าเดี๋ยววันที่ สิบสอง สิงหานี้วันแม่นี้เองนะครับผมก็ฝากติดตาม
ครับผม
Special Project นี้ด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณครับ ขอบัคุณครับ
บ